เมื่อวันหนึ่ง ที่ร้านขายของมือสอง ที่อยู่ในซอกแคบของตลาดนัด มีตู้เสื้อผ้าโบราณ ที่สีสันจางหายไปตามกาลเวลา ถูกวางขายอยู่ที่นั่น ตู้เสื้อผ้านั้น ดูไม่มีอะไรแตกต่างจากของอื่นๆในร้าน ชายคนหนึ่งชื่อวิทย์ ได้เดินเข้ามาในร้าน และตกหลุมรักตู้เสื้อผ้านั้นทันที วิทย์ เอื้อมมือไปจับที่ตู้เสื้อผ้าโบราณใบนั้น และทันใดนั้น วิทย์ก็มีความรู้สึกว่าตนเองนั้น จะต้องเป็นเจ้าของตู้ใบนี้ให้ได้ ด้วยความที่ตน ชอบไม้เก่าอยู่แล้ว และตู้ใบนี้ ก็มีลวดลายไม้ที่สวยงาม วิทย์ จึงตัดสินใจซื้อตู้เสื้อผ้านั้นกลับบ้าน คืนแรก ที่ตู้เสื้อผ้าถูกนำเข้ามาในบ้านของวิทย์ สิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น วิทย์ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆและเสียงเคาะ จากภายในตู้ แต่เมื่อเปิดออกดูกลับไม่พบกับอะไรเลย วิทย์ คิดว่าน่าจะเป็นเพียงเสียงจากไม้พื้นบ้านของตนเอง คิดว่าคงเป็นเสียงไม้ลั่น แต่คืนต่อมา ในขณะที่วิทย์กำลังนอนอยู่ในเวลากลางดึกนั้น ฝูงหมาที่วิทย์เลี้ยงเอาไว้ที่บ้าน ก็พากันหอนส่งเสียงดัง เสียงนั้นทำให้วิทย์สะดุ้งตื่นขึ้นมา ในทันทีที่วิทย์ลืมตาตื่นขึ้นมา เขาก็พบกับร่างดำๆของผู้หญิง ปรากฏยืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าใบนั้น วิทย์ตกใจมาก รีบเอามือไปคลำที่หัวเตียงเพื่อเปิดไฟ และในทันทีที่เปิดไฟได้ เงาร่างดำๆที่ปรากฏอยู่เมื่อครู่ ก็หายวับไปในทันที ต่อมา วิทย์ก็เริ่มสืบค้นประวัติของตู้เสื้อผ้านั้น วิทย์กลับไปที่ร้านของเก่า ที่เขาได้ซื้อตู้ใบนี้มา เขาสืบจนค้นพบว่า ตู้เสื้อผ้านั้นเคยเป็นของหญิงสาวที่ชื่อว่ามณี ซึ่งได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันในบ้านหลังนั้น และตู้เสื้อผ้าใบนี้ ก็เป็นที่เก็บเสื้อผ้าที่เธอรักมากที่สุด พอวิทย์รู้แบบนั้น วิทย์ ก็จะขายคืนให้ร้าน แต่ทางร้านก็ไม่รับคืน วิทย์เลยตัดสินใจ ที่จะทำพิธีกรรม เพื่อให้วิญญาณของแม่มณี ได้รับการไถ่ถอน วิทย์ไปนิมนต์พระที่วัดแถวๆบ้านมา เพื่อทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ หลังจากที่วิทย์ได้ทำพิธีกรรมเพื่อให้วิญญาณของมณีได้รับการไถ่ถอน ความสงบสุข ดูเหมือนจะกลับคืนมา แต่เพียงไม่นาน ไม่กี่เดือนหลังจากนั้น วิทย์ ก็เริ่มรู้สึกถึงความไม่สบายใจอีกครั้ง เขาเริ่มเห็นเงาของแม่มณี ปรากฏขึ้นในทุกที่ที่เขาไป ไม่ว่าจะเป็นในกระจก ในภาพ และแม้กระทั่งในความฝันของเขา วิทย์พยายามที่จะไม่ใส่ใจกับเรื่องเหล่านี้ แต่ในคืนหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมาพบว่า ตนเองนั้น อยู่ในตู้เสื้อผ้า โดยไม่รู้ว่าเขาเข้าไปอยู่ในนั้นได้อย่างไร และเมื่อเขาพยายาม ที่จะเปิดประตูตู้เพื่อจะออกมา ประตูกลับไม่ยอมเปิด วิทย์ เลยพยายามเงียบแล้วตั้งสติ ทันใดนั้นเอง วิทย์ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรดังกุกกักกุกกักอยู่ข้างๆตน เลยเอื้อมมือไปควานหาในความมืด แล้วมือวิทย์ ก็ไปสัมผัสกับอะไรบางอย่าง ที่มันเย็นเยือก
ช่วยด้วย
วิทย์สะดุ้งเฮือกทันทีเมื่อได้ยินเสียงนั้น และวิทย์ ก็เริ่มเห็นภาพของมณี เธอถูกทำร้ายอย่างรุนแรงจากแฟนของเธอ จนเธอได้รับบาดเจ็บ ระบมไปหมดทั้งตัว แล้วเธอ ก็วิ่งหนีมาซ่อนตัวอยู่ในตู้ เธอเจ็บหนัก จนเธอหมดลมเสียชีวิตในตู้ใบนี้ วิทย์เลยรู้ความจริง วิทย์ตระหนักว่า มณี ไม่ได้มาหาเขาเพื่อทำร้าย แต่เธอมาหาเขาเพื่อขอความช่วยเหลือต่างหาก วิญญาณของเธอ ยังคงผูกมัดอยู่กับตู้เสื้อผ้านั้น และเธอ ไม่สามารถหลุดพ้นไปได้เอง วิทย์ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ก็พบว่าตนเองนั้น นอนหลับอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า วิทย์ รีบลุกขึ้นพอตั้งสติได้ ก็รีบออกจากบ้าน ตรงไปที่วัดวัดเดิม ที่เคยไปนิมนต์พระมาที่บ้าน พอวิทย์ไปถึงวัด ก็รีบไปหาหลวงพี่ที่กุฏิ เล่าให้ท่านฟัง สรุป วิทย์ยกถวายตู้ให้ที่วัด จากนั้น วิทย์ก็ไม่เคยได้ยินเสียงแปลกๆอีกเลย และเงาของมณี ก็หายไปจากชีวิตของเขา และเขาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยไม่มีความหวาดกลัว ที่จะถูกหลอกหลอนอีกต่อไป